สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษดากู๊ดคาทุกท่านนะคะ วันนี้มาดูกับฮอนฮูกทฐาน หกเก้าเก้าศูนย์ ฮอนฮูกทฐาน หกเก้าเก้าศูนย์ เกียร์ออโต้ด้วย จัดไฟแนนซ์ได้ล้านห้าหมื่นบาท คนเดียวก็จัดได้ ซื้อร่วมผัวเมียก็จัดได้ แต่มาดูความสวยสิคะ เขา ตัดสต็อกป้ายแดงมาเลยนะ ตัดสต็อกป้ายแดงมาเลยนะดูหน้าเขาสิคะ คือหล่อมากอะ่ะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะเปิดไฟออไฟอะไรให้ดูเลยนะ คันนี้ตั้งอยู่หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท ปีสองพันสิบเก้านะ ปีสองพันสิบเก้า ดาว พี่ขายแค่ล้านเก้าหมื่นเดี๋ยวเนาตกเลขแป๊บนึงล้านห้าหกเจ็ดแปดเก้า ดาวสี่หมื่น ดาวสี่หมื่นค่ะท่านผู้ชม ดาวสี่หมื่นเบาะสามแถวนะคะเบาะใหญ่ วี ไอ พี สามแถว สวยจริงๆ วี ไอ พี อันนี้ไม่ได้ผ่านมือชายใดมา วี ไอ พี อันเนี้ยไม่เคยผ่านชายใดมา วี ไอ พี อันเนี้ยไม่เคยผ่านหญิงใดมา เป็นมือแรกป้ายแดง ถ้าภาษาพูดสุดๆก็คือซิงซิงนั่นเอง ซิงซิงไม่มีไม่มีใครได้นั่ง ไม่มีใครได้ใช้ รถรุ่นใหม่นะคะ จะบอกนิดนึงนะคะ รถรุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีแอร์แบ็ก นี่เลยหนึ่งสองเลยนะคะ นี่เลยมีแอร์แบ็กคู่ นะคะ safety คนขับ safety แอร์แบ็ก safety คนนั่งข้าง เกียร์ออโต้ขับสบายนะคะเกียร์ออโต้ขับสบาย โอ้โห นี่ถ้าเขาติดสติกเกอร์คุมไว้ก็คือ เนี่ยค่ะ ดูดีค่ะ สติกเกอร์ป้ายแดงติดอยู่เต็มเลย มาดูด้านหลัง มาดูบั้นท้ายของเขานิดนึง บั้นท้ายของเขาจะสวยมาก นะคะ ไฟของเขานะคะ ตะเข็บของเขา เอางี้ รถคันนี้ เหมือนหุ้มมาเลยทั้งคันอะ ไม่มีโดน ไม่มีเก็บสี ไม่มีทำอะไรนะคะ นอนได้เลย นอนเลยเนี่ย ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องถู ไม่ต้องทำอะไร นอนเลย สะอาดสะอ้านจริงๆ สวยจริงๆ ใหม่จริงๆ นี่ยางก็ปีอะไรเนี่ย ยางก็ปีอะไรเนี่ย ปีสองพันสิบเก้า ปีสองพันสิบเก้า ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาเอาสิบเก้าออกเขาจะใส่สิบห้าให้ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วจ้ะ วันนี้ลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ